ประเพณีลอยกระทงมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันงดงามแม้ในยามโควิด ในงานประเพณีลอยกระทงมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี 2564 ในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น กิจกรรมที่จัดขึ้นได้แก่ พิธีสักการะหลวงพ่อพระศรี50 ปีมข.พิธีสักการะหลวงพ่อไสขาว พิธีสักการะนาค15ตระกูล พิธีสมมาบูชาน้ำ ขบวนแห่ขันหมากเบง ถนนสร้างสรรค์ Creative Walking Street ทั้งนี้ประเพณีฮีต12 คอง 14 หรือประเพณี 12 เดือน ที่ชาวไทยยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมา ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ประเพณีสำคัญ ประเพณีในฮีต12 คอง 14 คือ ประเพณีลอยกระทง นิยมจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญเดือน 12 โดยมีความเชื่อว่าการจัดงานประเพณีนี้เป็นการขอขมาพระแม่น้ำคงคา และเป็นการบูชาพระอุปคุตอรหันต์ที่เชื่อว่าจำพรรษาอยู่ใต้มหาสมุทรมาร่วมในพิธีกรรมด้วย ประเพณีลอยกระทง เป็นทั้งประเพณีไทยภาคกลางและเป็นประเพณีไทยในแต่ละท้องถิ่น ในแต่ละภาคต่างมีพิธีการวิถีปฏิบัติและวิธีความเชื่อที่แตกต่างกันไปสำหรับในภาคอีสานนั้น ชาวอีสานจัดประเพณีลอยกระทงขึ้น เนื่องจากมีความเชื่อเรื่องการบูชาและขอขมาน้ำหรือการบูชาพระแม่คงคา เช่นเดียวกับชาวภาคกลางบูชาสมมาน้ำหรือการขอขมาน้ำคืนวันเพ็ญและลอยประทีปเนื่องจากได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังได้อัญเชิญพระอุปคุตมาร่วมในพิธีกรรมด้วย ด้วยวัฒนธรรมดังกล่าวทำให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นกำหนดจัดงานนี้ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม วิถีอีสานให้คงอยู่ตลอดจนสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้ระลึกถึงบุญคุณของน้ำและเป็นการขอขมาน้ำในการจัดงานนี้ได้เน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมอีสานและวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมพิธี สักการะหลวงพ่อพระศรี50 ปีมข.พิธีสักการะหลวงพ่อไสขาว พิธีสักการะ นาค15ตระกูล พิธีสมมาบูชาน้ำ ขบวนแห่ขันหมากเบง จัดกิจกรรมถนนสร้างสรรค์ Creative Walking Street เพื่อเป็นการรักษาสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันดีงาม ศูนย์วัฒนธรรม จึงกำหนดจัดกิจกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมแม้ยามโควิด หรือประเพณีลอยกระทงประจำปี 2564 อันเป็นอีกหนึ่งงานประเพณียิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดขอนแก่นให้คงอยู่สืบไป
ได้พิชัยเลิกดีงามแจ่มจำรัดเป็นสีสวัสดิ์ประเสริฐสุพรรณนา จะได้อ่านองค์การร่ายพระเวทจบคำสรรเสริญ เพื่อความเจริญสวัสดีในวันนี้ทุกประการ เตปิตุมเหอนุรักขันตุปริพุนชันตุ เลอล้นในแหล่งลาก็ได้แสวงหา มาบำบวง ว่ามีทางจันจวงวันยาสารพัดข้าพระเจ้า ในโรงพิธียาวรีตาม16องค์
<laughs> ธงชัย กุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน